เนื่องจากคณะเราเป็นคณะเก่าแก่ที่สุดเกิดมาจากการฝึกหัดครูชั้นสูง หรือโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูง จนนิสิตพูดติดปากว่าเรียนครูที่ไหนต้องครูมศว เราไปถามผู้ใช้บัณฑิตเขาจะตอบเลยว่าอัตลักษณ์ของเด็กเราก็คือสู้งานติดดินนะคะหนักเอาเบาสู้มีน้ำใจ เรามีโครงการความร่วมมือนะคะที่เป็นโครงการเพชรในตมร่วมมือกับกรมนนะคะแล้วก็สพท.พอจบแล้วบรรจุระหว่างเรียนได้ทุนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งทิวายามรุ่ง คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ คณะศึกษาศาสตร์เนี่ยจะสอนเฉพาะวิชาชีพครูนะคะ ทุกคณะจะมาเรียนวิชาชีพครูกับคณะศึกษาศาสตร์หลักสูตร 4 ปี โดยที่ศึกษาศาสตร์เนี่ยจะมีทั้งหลักสูตรเอกเดี่ยวและเอกคู่ เอกเดี่ยวเราจะมีด้วยกัน 4 เอกด้วยกันนะคะ ก็คือการศึกษาปฐมวัย การประถมศึกษา จิตวิทยาการแนะแนวนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมไฟฟ้า ก็ยังมีเอกคู่นะคะ อัตลักษณ์ของเราตรงที่ว่าเอกที่1เนี่ยพูดง่ายๆก็คล้ายๆสายสนับสนุนนะคะ โดยที่เรามีด้วยกันทั้งหมด 8 เอก ประถมศึกษานะคะ เอกอุตสาหกรรมศึกษา เอกจิตวิทยาแนะแนวนะคะ เอกเทคโนโลยีการศึกษา การศึกษาพิเศษ การศึกษาตลอดชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนนะคะ ที่เด็กที่เป็นเอกคู่เนี่ยจะมีสิทธิ์ตรงที่ว่าเด็กมีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย พอเรียนไปแล้วนะคะ จบไปก็สามารถเลือกสอบบรรจุเอกใดก็ได้นะคะ พอไปอยู่ในโรงเรียนเขาก็สามารถสอนได้2วิชาเอก อันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวศึกษาศาสตร์เลยนะคะ เนื่องจากคณะเราเป็นคณะเก่าแก่ที่สุดเกิดมาจากการฝึกหัดครูชั้นสูง หรือโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูง จนนิสิตพูดติดปากว่าเรียนครูที่ไหนต้องครูมศว เราไปถามผู้ใช้บัณฑิตเขาจะตอบเลยว่าอัตลักษณ์ของเด็กเราก็คือสู้งานติดดินนะคะ หนักเอาเบาสู้มีน้ำใจ แต่จุดเด่นของเราคือไปเป็นครูที่ไหนเนี่ยเขาไม่ทิ้งจิตวิญญาณความเป็นครู แล้วก็อาสาสมัครมีจิตอาสา เรามีโรงเรียนสาธิต ก็คือโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒฝ่ายประถม โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒฝ่ายมัธยมนะคะ แล้วก็โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน เด็กก็จะได้สัมผัสโรงเรียนตลอด คือเรียนไปสัมผัสไปโดยที่เราเรียกว่า Work Integrated Learning นะคะ ก็คือใช้สถานศึกษาเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์ แล้วเราก็มีการพัฒนาทั้งโรงเรียนเครือข่ายและโรงเรียนสาธิตนะคะ ศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่เข้มแข็งนะคะ ก็คือที่แน่นอนอยู่แล้วว่าเราเป็นครูนะคะ ครูในที่นี้สามารถเป็นได้ทั้งครูการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ หรือครูอาชีวศึกษาก็ได้ หรือไม่งั้นก็เป็นบุคลากรทางการศึกษา เป็นนักพัฒนาชุมชน พัฒนากรได้ แต่เราก็มุ่งหวังให้เป็นครูนะคะ และลงไปพัฒนาท้องถิ่น เรามีโครงการความร่วมมือนะคะ ที่เป็นโครงการเพชรในตม ร่วมมือกับกรมนนะคะ แล้วก็สพฐ.พอจบแล้วบรรจุระหว่างเรียนได้ทุนด้วยนะคะ อันนี้ก็คือคืนครูกับถิ่นนักจิตวิทยาแนะแนวนะคะ ไปเป็นวิทยากรต่างๆได้ จะเป็นครูสาธิตนะคะ ชีพอิสระก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้งาน อยากบอกน้องๆว่ายินดีต้อนรับนะคะ แต่อัตราการแข่งขันของเราค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นน้องจะต้องเตรียมความพร้อมจากตนเองก่อนนะคะ รู้ว่าตนเองอยากเป็นครูไหมนะคะ อยากเรียนเอกอะไร เอกที่เราอยากเรียนเนี่ยเปิดรอบไหน ศึกษาข้อมูล เตรียมความพร้อมนะคะ เราต้องสอบวิชาอะไรบ้าง แต่ถ้าน้องๆนะคะ อยากเรียนในคณะที่เราชอบ หรือสาขาวิชาที่ใช่สำหรับเรา เราต้องเตรียมความพร้อมแต่เนิ่นๆนะคะ เราก็จะได้เข้าคณะที่เราประสบความสำเร็จ เราได้เรียนในสิ่งที่เรารัก สิ่งที่ใช่สำหรับเรานะคะ อะไรก็ ประสบความสำเร็จไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็มาเป็นเลือดเทาแดงด้วยกันนะคะ น้องๆทุกคนสนใจคณะศึกษาศาสตร์นะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของคณะได้เลยนะคะ และเราก็ยังมี Facebook ของคณะด้วยนะคะ ติดตามความเคลื่อนไหวความก้าวหน้าต่างๆนะคะ หรือกิจกรรมในคณะของเรา หลักสูตรของเราว่ามีอะไรบ้าง มาดูหน้าตาก่อนนะคะ เพราะว่าหน้าตาอาจารย์ในคณะศึกษาศาสตร์หรือแม้กระทั่งบุคลากร เป็นหน้าตาที่ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ สวยหล่อทั้งนั้นเลยค่ะ